สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อขอแสดงความยินดีกับวอลเลย์บอลหญิง U18 ทีมชาติไทยครับสามารถเอาชนะ U18 ทีมชาติอินโดนีเซียไปได้ 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-19 25-16 แล้วก็ 25-23 นะครับชนะ 3-0 หรือ 3 โบกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยต้องบอกเลยว่าเป็นชุดอนาคตของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับด้วยความสูงที่โดดเด่นหลายตำแหน่งในการเล่นนะครับแล้วก็ที่สำคัญฟอร์มการเล่นโอ้โหถือได้ว่าโชว์ฝีไม้ลายมือกันดีมากๆเลยในแมตช์แรกที่เจอกับทางด้านอินโดนีเซียและที่สำคัญนะครับน้องแคปหมูนี่โอ้โหทุบแบบสุดยอดมากๆเลยนะครับทุบ3เมตรทุบหัวเสานะครับเล่นได้ดีมากแล้วก็ดิกบอลก็ทำได้ดีนะเกมรับเนี่ยรับเสิร์ฟรับตบก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็น้องๆหลายๆคนนะครับที่เล่นแต่ละตำแหน่งก็ถือว่าช่วยกันเล่นได้ดีนะครับจนทำให้เราได้ชัยชนะในวันนี้นั่นเองนะครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยสุดๆเลยนะครับสำหรับน้องๆ U18 ทีมชาติไทยโอ้โหขอเสียงปรบมือในการแข่งขันรายการ Princess Cup 2024 ในครั้งนี้นะครับหรือว่าการชิงแชมป์ ทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับคุณผู้ชมทำได้ดีมากๆเลยน้องๆ U18 ทีมชาติไทยทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูแต่ละเซตว่าเป็นอย่างไรรวมถึงนะครับคลิปของน้องแคปหมูที่แบบ ทุบกระจายเลยนะครับโอ้โหหลายๆลูกแอดมินก็รวบรวมมาให้นะครับก็ตัดมานะครับไม่เยอะนะคุณผู้ชม เปิดเกมเซตแรกวอลเลย์บอลหญิง U18 ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอินโดนีเซียโดยเซตแรกนะครับทีมชาติไทยเอาชนะได้ก่อนด้วยสกอร์ 25-19 ต้องบอกเลยว่าในเซตนี้นะครับในช่วงของต้นเกมเนี่ย ถือว่าสูสีกันนะครับแต่ว่าช่วงตั้งแต่กลางเซตนะครับจนถึงปลายเซตเป็นทีมชาติไทยที่สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีกว่านะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเกมรับทีมชาติไทยก็ทำได้ดีเรื่องของเกมรุกต้องชมน้องแคปหมูนะครับสามารถที่จะตีแล้วฝังได้เลยนะครับรวมถึง skill การเล่นต่างๆแล้วก็คนอื่นๆด้วยนะครับน้องๆเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะซึ่งก็ทำให้นะครับทีมชาติไทยเนี่ยเอาชนะได้ก่อนในเซตแรกด้วยสกอร์ 25-19 ขึ้นนำเป็น 1-0 เซตนะครับพอมาในเซตที่2ครับคุณผู้ชมทีมชาติไทยยิ่งเล่นดีนะในช่วงของต้นเซตนะครับถือได้ว่าสูสีกันนะครับแต่ว่าในช่วงของ เริ่มกลางเซตแล้วเนี่ยนะครับเป็นทีมชาติไทยที่สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีกว่านะครับแล้วก็เรื่องของเกมรุกทำได้ดีกว่าในเรื่องของเกมรับทีมชาติไทยก็เริ่มเหนียวขึ้นนะครับน้องๆก็ถือว่าช่วยกันเล่นได้อย่างดีเยี่ยมและที่สำคัญนะครับระบบสื่อสารภายในทีมก็เริ่มมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นนะครับโดยที่ทางด้านน้องแคปหมูนะครับก็ยังคงโชว์ฟอร์มในส่วนของการเล่นนะครับตีหัวเสาได้ดีมากๆเลยนะครับน้องแคปหมูถ้าชื่อจริงก็คือสุภาวดีพันธ์วิไลนั่นเองนะครับโอ้โหน้องทุบได้ดีมากๆด้วยส่วนสูงถึง188เซนติเมตรนั่นเองส่วนทางด้านน้อง MB นะครับน้องสศิธรเจตะหรือว่าทางด้านน้องสศิวิมลจงจิตนะครับก็เล่นได้ดีเหมือนกันนะครับโดยในช่วงของ ปลายเซตนะครับมีการเปลี่ยนตัวน้องสุภาวดีพันวิไลออกนะครับก็คือน้องเคปหมูเนี่ยให้ออกก่อนเนื่องจากว่าในช่วงของ เซตที่2เนี่ยนะครับมีการตีเสียพร้อมกัน2ลูกนะครับและทางด้านน้องวิสรุตาเสงนานะครับเข้ามาแทนแล้วก็ทำแต้มได้จบแล้วเนี่ยนะครับทำให้ในช่วงของเซตที่2นะครับทีมชาติไทยเอาชนะอินโดนีเซียไปได้ด้วยสกอร์ 25-16 ขึ้นนำเป็น 2-0 เซตนะครับต้องชมทางด้าน MB นะครับก็คือบอลเร็วของเราบล็อกได้ดีมากนะครับแล้วก็หัวเสาเนี่ยน้องอาทิตยาแก้วนอกก็ตีได้ดีมากๆเลยนะส่วนด้านน้อง วิสรุตาเสงนาที่เปลี่ยนทางด้านน้องแคปหมูเนี่ยก็สามารถทำได้ดีนะครับแล้วก็ตัวรับอิสระหรือว่าริเบโรก็สามารถเล่นได้ดีเช่นเดียวกันนะส่วนทางด้านมือเซตของเรานะครับก็ถือว่าทำได้ดีเยี่ยมนะครับอาจจะมีผิดพลาดบ้างนะ ส่วนทางด้านบีหลังนะครับต้องยกให้ทางด้านน้องซาสิการกันอยู่นะครับโอ้โหโชว์ฟอร์มการเล่นได้ดีเหมือนกันครับและในเซตที่3ครับคุณผู้ชมมาดูกันต่อซึ่งในเซตที่3ต้องบอกเลยว่าโอ้โหเซตนี้นะครับถือได้ว่าอินโดนีเซียเนี่ยแก้เกมมาดีแล้วก็วางแผนกันมาดีครับในเซตที่3ต้องบอกเลยว่าเป็นการสูสีกันแบบสุดๆเลยนะครับซึ่งผลัดกันได้แต้มและที่สำคัญนะครับในช่วงของปลายเซตเนี่ยโอ้โห แต้มแบบสูสีกันมากๆเลยคุณผู้ชมโดยทางด้านอินโดนีเซียก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับไม่ยอมจบ 3-0 แต่อย่างใดแล้วก็ทางด้านทีมชาติไทยเนี่ยต้องจบ 3-0 ให้ได้นะครับโดยสุดท้ายแล้วนะครับจังหวะที่น้องแคปหมูตีให้ทีมชาติไทยขึ้นนำเป็น 24-23 แล้วก็สุดท้ายแล้วจบที่สกอร์ 25-23 นะครับทำให้วอลเลย์บอลหญิง U18 ทีมชาติไทยก็เอาชนะอินโดนีเซียไปได้ในเซตที่ 3 ด้วยสกอร์ 25-23 สรุปแล้วนะครับทีมชาติไทยก็เอาชนะวอลเลย์บอลหญิง U18 ทีมชาติอินโดนีเซียไปได้ 3-0 เซตก็ถือได้ว่าเป็นการชนะที่ขาดลอยนะครับด้วยสกอร์ 25-19 25-16 แล้วก็ 25-23 เก็บ 3 แต้มแรกแล้วนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิง U18 ทีมชาติไทยครับทีนี้นะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของวอลเลย์บอลหญิง U18 ทีมชาติไทยในวันต่อไปนะครับก็จะเป็นในช่วงของเวลา 16:30 น.เช่นเดิมนะครับโดยที่ทีมชาติไทยในวันที่ 9 มิถุนายน 2567 จะเจอกับทีมชาติออสเตรเลียนะครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหสาวออสเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะตัวสูงพอสมควรแล้วก็ตัวสูงกว่าทีมชาติไทยแน่นอนเราก็มาติดตามชมเชียร์กันต่อนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวแอดมินมีเทียบสถิติแล้วก็เทียบความสูงแต่ละตำแหน่งให้ชมให้ฟังด้วยนะครับในการแข่งขันแมตช์ต่อไปต้องบอกเลยว่าใน การแข่งขันครั้งนี้นะครับต้องซูฮกที่น้องแคปหมูนะครับน้องสุภาวดีพันวิไลนะครับต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากๆเลยแล้วก็ไปดูแมตช์ของน้องนะครับที่ขึ้นตีนะครับซึ่งตีทั้ง3เมตรนะครับตีทั้งหัวเสานะครับทั้งฉลับบล็อกก็ได้ตีนะครับลงท้ายคอร์ดก็ดีแล้วก็ตีหัวเสานะครับฝังลงไปเลยนะครับตี3เมตรก็ตีได้แรงถือว่าน้องแคปหมูนะครับเป็นอนาคตของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่เลยก็ว่าได้เพราะว่าน้องสูงถึง188เซนติเมตรแล้วก็ฟอร์มการเล่นแบบสุดยอดมากๆเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับวอลเลย์บอลหญิงU18 ทีมชาติไทยด้วยนะครับในการแข่งขันครั้งนี้น้องๆทุกคนนะครับเล่นกันแบบประสานงานกันได้ดีแล้วก็ถือว่าเล่นเข้ากันได้ดีนะครับแล้วก็ช่วยกันเล่นจนทำให้ได้ชัยชนะในครั้งนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็น MVP ต้องยกให้กับน้องแคปหมูนะครับทำได้ดีมากๆในวันนี้นั่นเองอันนี้ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดครับคุณผู้ชมเดี๋ยวแอดมินทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ 12 รายชื่อก็ประกอบไปด้วยตำแหน่งบีหลังสสิการกันอยู่โรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองสูง181เซนติเมตร ณัฐวรรณ ผาดไทยสงฆ์โรงเรียนกีฬาเทศบาล2วัดสว่างคงคาสูง178เซนติเมตรตำแหน่งหัวเสาวิสรุตาเสงนาโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา6สูง178เซนติเมตรแล้วก็อาทิตยาแก้วนอกโรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อสูง179เซนติเมตรฐานิตาเอี่ยมละอโรงเรียนเทศบาล3วัชนาวาสูง169เซนติเมตรสุภาวดีพันวิไลโรงเรียนเมืองพัทยา7บ้านหนองพังแคสูง188เซนติเมตรเซตเตอร์กนกวันเตียนสิงห์โรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อสูง169เซนติเมตรกรกนกชาบำเหน็จโรงเรียนวังจันทร์วิทยาสูง170เซนติเมตรตำแหน่งบอลเร็วหรือว่าบอลสั้นครับสศิธรเจตะโรงเรียนสมานคุณวิทยาทานสูง180เซนติเมตรศศิวิมลจงจิตโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมสูง185เซนติเมตรณัฐริกาวสารโรงเรียนเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยาสูง182เซนติเมตรแล้วก็ตัวรับอิสระหรือว่าริบโรนะครับปริตาเหลี่ยมทองหลางโรงเรียนสุรนารีวิทยาสูง164เซนติเมตรแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ